ทีนี้ที่พีคที่สุดที่เราเคยคุยกันคือเขารู้สึกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียนที่เดียวกับเขาชอบเขาอะไรแบบ
อืมอ๋อเขาเล่าให้หนูฟัง
เหมือนกับว่ามองเขา
ค่ะ
แล้วเราก็ถามเขาว่าเขารู้สึกหวั่นไหวหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้พูดว่าหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหวแต่เขาบอกว่า ให้ลองมองสมมติว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกว่ามันตัดสินใจยากหรือเปล่า
ความเหงาเป็นเหตุ
คุณฝ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายเป็นไงคะความเหงาเป็นเหตุ
จ้า
เมื่อปีที่แล้วหนูมีโอกาสได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศประเทศหนึ่งค่ะ แล้วก็มีโอกาสไปเจอกับแฟน
ค่ะ
ทีนี้แฟนเนี่ยก็มาขอหนูเป็นแฟนเนี่ยตอนวันสุดท้ายที่เจอกันก่อนจะแยกย้ายกันกลับประเทศ
เขาเป็น คนของประเทศนั้นเหรอคะ
ไม่ค่ะ เขาเป็นคนเป็นเพื่อนในโครงการค่ะ
อ๋อเป็นคนไทยด้วยกันเนาะ
ไม่ค่ะไม่เป็นเขาอยู่ต่างประเทศเลย
อ๋อ
อ๋ออยู่ต่างประเทศอีกโอเคค่ะ
ค่ะแต่บังเอิญไปเจอกันตรงนั้น เห็นป่ะคนเราเวลาจะเจอ
อืมอืม
ใช่
เนาะ อยู่คนละซีกโลกก็วนไปเจอกันที่นู่นได้
<coughs> มาเจอกันได้ โอเคแล้วจากนั้น
ใช่ค่ะก็หนูก็เป็นแฟนคนแรกของเขาค่ะแล้วก็เราไม่เคยมีปัญหากันเลยแต่ว่าเรื่องเดียวที่เรามีปัญหากันคือเหมือนกับเขารู้สึกว่าเรื่องของเรามันยากค่ะแล้วก็เหมือนพูดประมาณว่าหรือว่าเราควรจะเลิกกันไหมหรือว่าเขาควรจะทำยังไงแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่เคยเลิกกันสักทีค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นหนูก็เลยเป็นรักทางไกล
ใช่ ใช่ค่ะเป็นรักทางไกล
คบกันได้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
จะเข้าเดือนที่6แล้วค่ะ
ว้าว
อืม คือจากวันนั้นที่แยกย้ายกันไปแล้วมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมคะหรือแบบก็ต่างคนต่างก็อยู่ประเทศของตัวเองไปเลย
ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยตั้งจน
ไม่ได้เจอกันเลยแล้วในขณะที่เขารู้สึกว่าแบบ <tsk> โอ้ยเรื่องของเรามันยากจังเลย ฝ้ายรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
อืม
หนูก็รู้สึกว่ามันก็จริงของเขาว่ามันยากแต่ว่าหนูก็พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกสบายใจที่สุด
ค่ะ
อืมอืม
เหมือนกับว่าบอกเขาเสมอว่าเราเข้าใจนะว่ามันยากแต่ว่าเราสองคนทำให้มัน work ได้
อืม
อะไรประมาณแล้วก็
ฟังดูเหมือนหนูสู้มากกว่าเขาถูกปะ
ใช่ <laughs> นิดนึงแล้วหนูก็เหมือนกับว่า ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไป มหาลัยหนูก็ยังมีทำงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเก็บตังค์แล้วก็เพราะว่าเราคุยกันว่าเราจะผัดมาหากัน
อืม
อืม
ปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คราวนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ทีนี้ที่พีคที่สุดที่เราเคยคุยกันคือเขารู้สึกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียนที่เดียวกับเขาชอบเขาอะไรแบบ
อืมอ๋อเขาเล่าให้หนูฟัง
เหมือนกับว่ามองเขา
ค่ะ
แล้วเราก็ถามเขาว่าเขารู้สึกหวั่นไหวหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้พูดว่าหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหวแต่เขาบอกว่า ให้ลองมองสมมติว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกว่ามันตัดสินใจยากหรือเปล่าตอนนั้นในใจเราก็รู้สึกว่าก็ไม่ยากเลยเพราะเราก็คงเลือกแค่เขาหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเป็นคำถามอะไร
เออแต่ถ้าเขาถามแบบเนี้ย พี่แอบรู้สึกถึงคำตอบนะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะฝ้ายรู้สึกป่ะ
รู้สึกแต่ว่าตอนนั้นเราก็คุยกันหนูก็เล่าให้เขาฟังในมุมของหนูหนูก็บอกว่ารักทางไกลที่เขากำลังเผชิญอยู่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวหนูเองก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขา
ใช่ เพราะเราสองคนก็ต้องไกลกันในระยะทางเท่ากันแหละ แต่เหมือนกับฝ้ายเมื่อกี้อย่างที่พี่ฉอดบอกแหละ ดูฝ้ายดูจริงจังและพี่ว่าฝ้ายไหวกับการเดินหน้าต่อกับรักทางไกลอ่ะ แต่พี่ว่าดูเขาบอกทรงแล้วว่า
เขาเปราะบางกว่า
ใช่ค่ะ แล้วเขาถึงถามหนูไงว่า
อืม
ถ้าเกิดเป็นหนูล่ะเจอแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันอันนี้มันยังไงล่ะ คือพี่รู้สึกว่าคำถามเขาดูเหมือนเขาเลือกแล้วด้วยซ้ำอ่ะ แล้วฝ้ายยังไงต่อดีคะ
เหมือนกับครั้งนั้นเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาขอโทษที่เขาคิดแบบนั้นจนเรื่องนั้นมันก็ประมาณว่าจบไปเขาก็ไม่เคยพูดถึงผู้หญิงคนนี้อีกแต่ว่าอยู่ๆเขาก็เหมือนกับประมาณว่าพูดเหมือนกับว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของเรามันยังยากอยู่อะไรอย่างนี้จนหนูก็เลยรู้สึกว่าที่หนูทำมันดีพอหรือยังหนู
อืม
อืม
ยังพลาดตรงไหนหรือหนูควรจะแค่ปล่อยเขาไปแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตของตัวเองกันแต่เหมือนเราสองคนเนี่ยคุยเรื่องนี้กันประมาณ
อืม
3-4 ครั้งแต่ว่า มันก็เลยไม่มีใครกล้าปล่อยตัวเองไปสักทีอะค่ะเหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่อยากเสียเราไป เราก็เหมือนกับในใจรู้สึกว่าควรจะทำอย่างนี้แหละแต่ว่าพอเราเห็นเขาร้องไห้ปุ๊บในใจเรามันก็ยังรักอยู่อะค่ะเราก็ไม่กล้า
หมายถึงว่าพอจะเลิกกับเขาเขาร้องไห้เหรอคะ
ใช่เขาก็ร้องไห้แล้วก็เหมือนกับว่าประมาณว่าไม่อยากให้เราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าคนจะ
อืม ถ้าสมมติวันนี้ตัดสินใจว่าจะปล่อยมือจากกันไปแยกย้ายเลิกละฝ้ายคิดว่าฝ้ายทำสิ่งนี้เพราะอะไรคะ
หนูคิดว่าหนึ่งมันก็คงส่วนหนึ่งก็ให้หนูตัวหนูเองเพราะหนูรู้สึกว่าหนูพยายามกับรักครั้งนี้มากพอสมควรหนูพยายามเข้าใจเขาในมุมของเขาแล้วก็ในมุมของตัวเองแล้วหนูก็พยายามปรับเข้าหา
อืม
แล้วหนูก็ส่วนหนึ่งหนูก็ทำเพื่อเขาด้วยเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งที่หนูให้มันอาจจะยังไม่เติมเต็มมันอาจจะยังไม่พอหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าการปล่อยเขาไปเขาอาจจะมีโอกาสได้โฟกัสกับชีวิตตัวเองจริงๆหาคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็หาคนที่เขารักเป็นจริงๆ
อืม แปลว่าเหตุผลของหนูคือเขาถูกปะ
ก็ถูก
หนูไม่ได้อยากไปไหนแต่เหตุผลก็คืออยู่ที่เขาถูกไหมคะ
ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์เขา
อืม
แล้วเดากันซิว่าแล้วสำหรับเขาล่ะทำไมเขาถึงได้อยากถ้าสมมติจะเลิกกันทำไมเขาถึงอยากเลิก
อืม
หนูก็คิดว่าก็เพราะว่าหนูไกลหนูอยู่ไกลแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกไม่เต็มเต็มแต่เขาบอกหนูเสมอว่าหนูก็เป็นคนที่รักเขาได้ดีมากๆอะไรแต่ว่า
เดี๋ยวนะประโยคเมื่อกี้คืออะไรนะ หนูเป็นคนที่รักเขาได้ดีมากๆอ้าว
เขาก็ยังรู้สึกไม่พอหนูก็เลยรู้สึกว่าแล้วรักของหนูมันพอดีหรือยัง
ไม่สิ พี่อยากได้ยินว่าเขาอะรักหนูขนาดไหน ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยฝ้ายเป็นคนที่รักเขาได้ดีมากๆ <laughs> แบบว่า
ค่ะ
เอ๊ะยังไงนะ
คือพอคำตอบอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายเราจะค่อนข้างเห็นภาพชัดเนาะที่พี่ตั้งใจถามก็คือฝ้ายอ่ะการจะอยู่จะไปอ่ะขึ้นอยู่กับเขาแต่พอไปฝั่งเขาอ่ะมันเหมือนกับเพราะฝ้ายเป็นอย่างเงี้ยเขาเลยไปอ่ะมันจะมีความรักเราไม่เท่ากันอยู่เนาะ
ใช่
แล้วอันหนึ่งค่ะฝ้ายไม่รู้สิพี่มีความรู้สึกว่ารักทางไกลใดก็ตามทีที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุยกันและคุยถึงแต่อนาคตที่มันดูยากเย็นไปหมดอ่ะหนูจะเสียวันเวลาแห่งการนั่งคุยกันน่ะคือไม่รู้เหมือนกัน พี่อาจจะเคยเข้าใจความรู้สึกแบบฝ้ายเหมือนกันว่าแล้วข้างหน้ามันจะยังไงแล้วถ้าเกิดข้างหน้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะทำไมไม่เลิกกันตั้งแต่วันนี้แล้วมันก็ทำให้เราเสียดายเวลาที่แบบโอ้โหอยู่คนละซีกโลกกว่าจะได้คุยกันแทนจะได้มีวันเวลาดีๆในการเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันมัวแต่ไปคิดถึงเรื่องข้างหน้าซึ่งมันยากเย็นจังเลยคือพี่ไม่ได้บอกว่าอย่าไปคิดเรื่องข้างหน้าเพียงแต่เมื่อคิดเรื่องข้างหน้าแล้วมันยังแก้ปัญหาวันนี้ไม่ได้ก็ดูก่อนสิคะว่าในวันนี้เราทำมันดีที่สุดแล้วหรือยังทั้งคู่
อืม
ทั้งคู่นะ และหนูไม่ต้องห่วงค่ะฝ้ายจะบอกว่าหนูก็อยากปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีและใกล้กว่าน้องขนาดเขามีคนมาชอบเขาอะและถ้าเกิดเขาหวั่นไหวเขายังบอกหนูเลยเพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ว่าหนูจะอยู่หนูจะเดินหน้าต่อหนูจะเลิกหรือหนูจะดึงดันที่จะมีเขาต่อไปถ้าเขาเจอคนใหม่จริงๆเขาก็ไป ไม่ได้เกี่ยวด้วยว่าฝ้ายจะปล่อยเขาหรือยังด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
ใช่ป่ะค่ะ
พี่อยากให้หนูคุยกับเขาแบบนี้ด้วยนะแล้วดูสิคะว่าเขาคิดยังไงเพราะจริงๆความสัมพันธ์มันต้องสองคนเนาะสองฝ่ายหนูคิดคนเดียวไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้แก้คนเดียวไม่ได้ความสัมพันธ์แปลว่าคนสองคนต้องเข้าใจตรงกันก่อนลองคุยกับเขาแบบนี้ดูว่า
ค่ะ ไม่ได้
เรายังไม่ต้องไปพูดถึงแบบวันข้างหน้ามากๆไหมวันนี้เราแค่แบบได้คุยกันได้มีความสุข เดี๋ยวพอถึงเวลามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คุยกัน
อย่าเพิ่งกังวลอนาคตอะค่ะเดี๋ยวหนูจะหมดความสุขในปัจจุบันเราไม่รู้หรอกค่ะว่าพรุ่งนี้เราจะรักกันเท่าวันนี้ไหมแต่ในเมื่อวันนี้ยังมีกันอยู่ก็ดูแลกันเต็มที่ที่สุด
ค่ะแล้วก็มีสติ ในการที่จะแบบอ่ะก็ทำให้มันดีที่สุดแต่ก็มีสติกำกับว่าอ้าวถ้าวันไหนมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เราก็ต้อง ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันข้างหน้าก็ต้องหาวิธีรับกับมันแหละ
ค่ะไม่ต้องรีบเลิกค่ะถ้าวันหนึ่งหนูคิดว่าเฮ้ยพี่มันไกลมันยากอะเดี๋ยวมันก็ต้องเลิกกันอยู่ดีถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะถ้าหนูคิดแบบนั้นอะ
ไหนๆจะเลิกแล้วก็ลองใช้เวลาตรงนี้ให้มันดีที่สุดก่อน่สิ
ใช ค่ะ
ถ้าเรายังรู้สึกดีกับเขามากขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
นะ
และ
ขอบคุณนะ
ลองดูฝ้าย
<laughs> โอเคลูก สู้ๆลูกเป็นกำลังใจให้
<laughs> นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ความเหงาเป็นเหตุ